เพื่อนๆในเองมาอยู่เกมรถเนาะวันนี้ก็จะมาทำคำท้า hill ความ hill climber ด่านทะเลหนึ่งพันบวกจิงโจ้ เบรเกอร์ ปีกก็น่าจะอันนี้นะผม คนขอชื่อแมงมันทองเหลือง ตอนแรกพ่อผมอัดเป็นหนึ่งหมื่น bro bro disgusting ตอนแรกอ่านว่าเจ็ดพันพอต่อไปอ่านว่าหนึ่งหมื่น แล้วแล้วอยู่ดีๆก็บอกว่าหนึ่งพัน หนึ่งตอนแรกเจ็ดพันก็ว่าก็ก็ก็ ก็ว่าเครียดแล้วนะหนึ่งหมื่นเครียดกว่าแล้วอยู่ดีๆก็หนึ่งพัน เอ้า ตั้งใจนะครับอยาก speedrun สามสองหนึ่งไป speedrun เอ้ยนำ ซี ซี อี วี อ่ะครับตึงเกิน นำเสี้ยววินาที ก็อย่าลืมดูคลิปอาทิตย์ Play ให้จบด้วยเนาะก็ค่ะคือมันต้องการสี่พันเนาะ แปวเมาหมาเมาเมา ก็ทำคลิปมานานละ คนอื่นเขาทำหนึ่งปีสองปีเขามีคนดูเยอะ แต่ว่าผมคือเขาผ่านเกณฑ์ตั้ง คือเขาผ่านเกณฑ์แล้วไงแต่ว่าผมคือผมสองปีแล้วผมยังไม่ผ่านเลยไง ขาดอีกสี่พันตอนนี้เพิ่งได้พันกว่า ก็ช่วยกันดูคลิปอาทิตย์ Play ด้วยครับคือคนดูเยอะมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเขาดูคลิปจบอะ คือก็ขอให้ดูคลิปจบด้วยนะครับผม You let me go หนึ่งพันแล้ว ด่านนี้มันยากมากเลยนะถ้าเกิดจะเอาคันเนี้ยไปถึงเจ็ดพันหนึ่งหมื่น โคตรเชี่ยวชาญอะ Just go bro น่า เดี๋ยวดูดิ คนในประเทศไทยมีคนทำได้ไหม สี่พัน โอ้สูงสุดน่าจะหนึ่งหมื่นนะครับที่ไอ้ข้างบนก็น่าจะแฮกเนาะ แม้กระทั่งแฮกคันแรกยังแพ้ คุณคิดว่าด่านด่านป่าหรือว่าด่าน ทะเล เอ้ยด่านชายหาด หรือว่า คือ มันมีอีกอันนึงแต่ว่ามันผ่านหนึ่งแสนไปแล้วนะ ช่างเถอะ ก็คือด่าน โอ้ยทำไม ด่านทะเลทรายหรือด่านป่า หรือว่า ด่านเมืองที่ ที่จะถึง เอ้ย ด่านเมือง ด่านเมืองหรือว่าด่าน จำไม่ได้อะ ด่านเมืองหรือว่าด่านอวกาศหรือว่าด่าน ไม่แน่ใจกับคำว่า ด่านเมืองกับ ผมไม่แน่ใจว่าด่านเมืองหรือว่าอวกาศ แล้วก็ ด่านภูเขา แต่มันมีอันนึงที่เพิ่งถึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาแฮ็กหรือเปล่า แต่เหมือนจะแฮ็ก หรืออาจจะเป็นจริง โย่ ได้เวลา speedrun แล้ว ตรงนี้ที่ผมตายไง คือล้อนี่มัน อ้าว ไม่ได้แปะเฉย You let me go เมื่อเพื่อนบอกว่าไปไหนก็ไป You let me อ้าว อะไรครับเนี่ย เอาละครับ เราจะมาเล่นตาสุดท้ายละ เพื่อนบอกให้ไป You let me go You let me go oh oh even I I don't care how long it takes as long as I need you now goodbye now ผมสามารถดอกปิงปองหนึ่งร้อยลูกได้ด้วย แต่เดินได้นะครับ แม่ คือแม่ผมบอกว่าแต่ก่อนคือห้ามล่วงแม้แต่ลูกเดียว ให้ได้หนึ่งร้อยแต่ว่าเดินได้ ผมก็งงเหมือนกันว่า คือถ้าตีปิงปองแบบ original อะ แบบ ปาลูกขึ้นแล้วก็ตีเลยอะ ไม่ไม่ไม่ flip แล้วก็ไม่ตีเข้ากำแพง ไม่ตีหลายคนตีคนเดียว หนึ่งร้อยผมได้ละ ได้สองรอบ รอบแรกผมได้เก้าสิบหก You let me go You let me go Bro หน้าแมน You let me go You let me go. You let me go. Oh. You let me go. You let me go. อ่ะตายเพราะคอหักตายไม่ไม่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ ตายเพราะคอหักตายไม่ไม่ ตายเพราะน้ำมันหมด เรียวซิงแมนปีปูปอปอป่วยปะละมาละกือมาละปะละปะอาเนซาเนเปนาเมนากูโซปีโตปะปะป่วยปะนะปะนะเปียวโซปะปะปีโตเปนะเปนะแมนะเปียวโซปีโปปะนะป่วยปะนะเปนะเปียวโซนะเปียวตีดีดูดู Bro you let me go มา เราจะไม่เก็บ พูดยังไม่ทันขาดคำเราจะไม่เก็บเหรียญ คือเราจะรอจนกว่าเราจะได้ครบ ไม่เอา เอาใหม่ แล้วดูดิ มา เย่ผมรออยู่หน้านะ ไวบิชตอกตุนดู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 ลงลอยไปในอากาศออตูลอทูมาเฮดอานามีโฟตีอาเปนิบาเตเมไล I don't need to fight. It is all alone in the light of my life. เอมากีมีโฟตีไอเอนีปาเนมีกูไลอาอีตามีกาย ดิจิทัลลาโบ เฮ้ย พังดิ เออ น้ำมันจะหมดแล้ว ขึ้นปุ๊บตายปั๊บ นี่ไง ถ้าเกิด ซี ซี อี วี พอได้อยู่นะ hill climber แม่ง hill climber เนี่ยแบบ You let me go ให้ผมสามพันผมต้องเลยไอ้เขานั้นใช่ไหม เขาไม่รักคุณ You let me go อะไรวะเนี่ย เออ no โอเคเพื่อนๆไม่ได้ประกาศนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามช่องที่เพจนะครับโอเคบ๊ายบาย ได้แน่ ที่หนึ่งอย่างเอา อามาลาไปแล้ว เป็นล้านเลย โอเคเพื่อนๆไม่ได้ประกาศนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามช่องที่เพจนะครับโอเคบ๊ายบาย ก็อย่าลืมดูคลิปอาทิตย์ให้จบด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย